สวัสดีครับพบกับอาต๋องยุแยงนะฮะอย่าคิดว่าวันนี้อาต๋องจะกลับบ้านง่ายๆนะฮะเดี๋ยววันนี้เลยครับอาต๋องจะพามาเดินเที่ยวที่ร้านSUBtakraiนะเดี๋ยวเรามาดูกันครับกดติดตามด้วยนะฮะ กดถูกใจกดแชร์ด้วยนะฮะ ชนแก้วหน่อยครับ เชิญ ร้านนี้ เอาเรื่องบรรยากาศดีครับชิลๆเพลงยุค 90 เพื่อนๆ EP นี้เราจะไปกันสั้นๆนะฮะเพราะว่ามันดึกแล้ว เอาละครับเพื่อนๆอาต๋องยุแยงพามาเจอพี่บอลนะฮะเจ้าของร้านพี่บอลร้านSUBtakraiนะฮะพี่บอลช่วยแนะนำสถานที่หน่อยฮะอยู่จุดไหนครับ location ของพี่ครับ
Location ที่ตั้งอยู่ที่พระตำหนักสหทางที่ไปหาดยินยอมนะครับ
ครับผม
บนเขานะฮะ
ครับผม
จะมีเด่นอยู่ก็มีร้าน tattoo อยู่ร้านเดียวนะครับผม
ครับ
ส่วนนี้ก็เป็นโซนที่จะลงไปทะเลพอดีหาดสวยครับแวะมาเที่ยวได้ครับ
ครับผม ครับผมร้านพี่บอลเขาชิวๆนะเพื่อนๆเปิดเพลงแนวยุค 90 นะฮะ
<laughs> คน
เพื่อนๆต้องมานะฮะอาต๋องบอกเลยว่าบรรยากาศชิลๆสบายๆแบบ
เอ่อ
นั่งกินกันแบบใกล้ๆชิลๆนะฮะพี่บอลเห็นบอกว่าพี่บอลทำเกี่ยวกับ tattoo ด้วยเหรอครับ
ใช่ครับ tattoo ด้วยครับแล้วก็เป็นบาร์ด้วยครับข้างนอก
คือเรารับสักเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับรับสักด้วย
ที่ว่าอาต๋องไปเห็นนะ เขาสักสวยนะฮะ
ครับ
ใช้ได้ครับฝีมือไม่ธรรมดานะฮะ
ตอนนี้ก็ร้านก็ทำเลบ้านๆนะครับผมชอบในสไตล์
ครับ อ๋อผมว่าโอเคนะแถวพัทยาเนี่ยหาสไตล์ไทยๆบ้านๆงี้หายากนะฮะ
ครับ ครับ
เพื่อนๆต้องมานะ
ก็ไม่มีอะไรมากมายครับกันเองครับร้าน
ตอนนี้ อาต๋องยุแยงมาแล้วมานั่งกินแล้วฮะ
ขอบคุณพี่มากเลยวันนี้ <laughs>
โอ้ยพี่บอลนิสัยดีมากนะฮะ
ได้มาเจอกันพอดีเลย
กันเองมากเลยนิสัยแบบชิลๆเลยเพื่อนๆแจ๋วแจ๋วแจ๋ว
ครับ พบกันได้ครับพบกันได้ทุกค่ำคืนครับ
ครับผม
ทุกค่ำคืน
พี่บอลฝากเบอร์โทรเลยครับเผื่อเพื่อนเขาอยากจะมาเที่ยวบ้างครับ
เบอร์โทรของผมนะครับ061ครับ6577175นะครับ
ครับผมเดี๋ยวอาต๋องจะขึ้นเบอร์โทรขึ้นข้างล่างนี้อีกรอบนะฮะ
ก็ ครับผม
โอเคนะฮะ
ครับ
เพื่อนๆถ้าไงฝากด้วยพรุ่งนี้อาต๋องจะขึ้นเกาะต่อนะฮะฝากพี่บอลด้วยนะครับร้านนี้ต้องมานะครับร้าน SUBtakraiนะฮะ
ครับผม สับตะไคร้ครับ
ย้ำอีกรอบนึงครับพี่บอลร้านอยู่ตรงไหนครับ
ร้านพระตำหนักซอย5ครับผมขึ้นเขาไปไหว้พ่อกรมหลวงชุมพรก่อนแล้วก็เข้ามาพระตำหนักซอย5เลยครับไล่ลงมาเลย
ครับผม
location ง่ายๆครับเดินติดตามครับ
บรรยากาศ ดีมากชิลๆริมทะเลนะฮะ
ครับผมครับ
โอเคนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe กดถูกใจกดแชร์ให้อาต๋องด้วยนะครับ
ครับอย่าลืมนะครับผม
โชค
ช่องอะตอมนะฮะ
อาต๋องยุแยงครับ
อาตอมยุแยง ฝากกดไลค์ฝากติดตามด้วยนะครับผม
ครับผมโชคดีมีตังค์
subscribe ด้วยนะครับ
ไม่เจ็บไม่จนนะฮะแล้วเจอกันใน
ครับ
EP หน้านะฮะ
สุดยอดครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีครับ